มาเบิ่งไอ้ <laughs> บักน้อยไปไหนวะ
ม่วนไปหน้าจ้า ม่วนไปหน้าจ้าทุกคน
เงินบาทก็ใช้ตามบาท เงิน20 บาทก็ใช้20 บาท มี100ก็ใช้20 บาท
ทำบุญบาทหนึ่งได้บ่ยาย
ทำบุญบาทหนึ่งก็ได้50 ตังค์ก็ได้
บาทหนึ่งกับ100อันใดได้บุญหลาย
บาทหนึ่งค่ะ
บาทหนึ่ง
ใช่
ใส่อะไรก็ได้บุญบ่
ใส่อะไรก็ได้บุญไม่เกิน
บ่ใส่เงินได้บุญบ่
ได้เหมือนกัน แต่ใส่เงินมันต้องปลอดภัย
เอา
ปลอดภัยกว่าไม่กลัวไม่ได้ใช้เงิน
บ่ใส่เงินได้อยู่ติ
ได
สมมุติ้ว่าไปเฮ็ดบุญเจ้าบ่ถือเงินไปจั่งซี้เจ้าอยากอายเพิ่นบ่
มื้อเช้าก็บ่ได้ใส่อย่าลืมเงิน
เจ้อยากอายเพิ่นบ่บ่ได้ใส่มีรายชื่อในบักอะโหล
บ่มีรายชื่อ
บ่มีคุณยายอำคาบ่สิอยากอายเพิ่นบ่
บ่จิตใจให้สบาย ไม่ต้องกังวลใจทำบุญไปได้เรื่อยๆ มีห้าได้ห้า มี10ได้10
ศีลห้ามีหยังแหน่บัดนี้ยาย
ศีลห้า
เออ ข้อหนึ่ง
มี ปาณาติปาตาเวรมณีว่าแปลแล้ว
คือ เอา <laughs> บ่ได้ที่บ่ได้ข้อสองเอาไปวัด50 ปีเอาดูนะทุกคนเดี๋ยวยายตอบได้ไหมข้อสอง
ข้อสองมันหยังวะ
เออบาดนี้ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานา
ก็ปานาอทินนา
กา
กามีมุสา
สุรา
สุราห้าข้อ
เออ ถือศีลใดหนักกว่าหมู่หรือถือห้าข้อ
ถือหมด
ถือหมดศีลแปดเด้
ศีลแปดบ่ศีลแปดเอาบ่เอาจ้าหยังวะ
ไปวัดเป็นอันตอนเข้าพรรษาเพิ่นให้ถือศีลหยังยายศีลแปดบ่
ศีลแปดศีลแปดก็ถือศีลห้าก็ถือแต่ว่าหนักศีลแปด
ทุกข้อบ่ศีลแปด
เอาทุกข้อศีลแปด
เด้อศีลแปดนอนกรนได้อยู่บ่
มันบ่บอกถือแล้วนอนกรนน่ะ มันก็ธรรมดาอ่ะ
มันอยู่ในศีลบ่ยาย
อยู่ในศีลแต่ว่าบ่กวนเราก็ว่าหมู่หนึ่งเขาก็ว่ากวน
ถ้ากวนมันผิดบ่
บ่แล้วมันนอนบ่จักเนาะ
<laughs> โอ้ผู้ใดอยากหัวก็เบิ่งคลิปนี้เด้อศีลแปดนอนกรนบ่อยู่ในข้อห้าม <laughs> โกนได้ตามสบาย
มันไม่ได้เจตนามันเป็นเอง
มันไม่ผิด บ่ตดล่ะ
ตดก็ไม่เป็นไร
นอนอยู่ตดจั่งซี้ได้บ่
ได้ <laughs> จะไม่ตดจะให้เขาได้ยิน
แต่เคยมีคนตดดังบ่ไปนอนวัด
บ่เด้อล่ะคอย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 
ค่อยๆปีด